สวัสดีครับมาติดตามเกาะข่าว9เวลา 14 นาฬิกานะครับชาวกัมพูชาครับได้ทยอยเดินทางมาร่วมถวายอาลัยกันที่ด้านหน้าพระราชวังในกรุงพนมเปญอย่างต่อเนื่องนะครับขณะที่คาดว่าจะมีการเคลื่อนพระศพของเจ้าสีหนุมาถึงในวันพรุ่งนี้ครับ ชาวกัมพูชาหลั่งไหลมาร่วมถวายอาลัยแด่อดีตกษัตริย์นโรดมสีหนุกันอย่างต่อเนื่องโดยที่ด้านหน้าพระราชวังมีประชาชนจำนวนมากนำดอกบัวมาวางเพื่อถวายสักการะขณะเดียวกันทางการและประชาชนได้ร่วมกันทำความสะอาดพื้นที่บริเวณโดยรอบพระราชวังเพื่อเตรียมรองรับประชาชนจำนวนมากที่จะเดินทางมาถวายความเคารพพระศพซึ่งคาดว่าจะเคลื่อนจากกรุงปักกิ่งของจีนมาถึงกรุงพนมเปญในวันพรุ่งนี้ส่วนบรรยากาศตามท้องถนนตกอยู่ในความเงียบสงบผู้คนต่างอยู่ในอาการโศกเศร้าที่ต้องสูญเสียกษัตริย์อันเป็นที่เคารพรักของชาวกัมพูชา ทั้งนี้เจ้าสีหนุสวรรคตเมื่อเวลา 2 นาฬิกาของวันจันทร์ที่ผ่านมา ด้วยอาการพระหทัยวายขณะพระชนมายุได้ 89 พรรษาครับ โตโยต้านะครับได้เตรียมระงับการผลิตที่โรงงานผลิตรถยนต์ที่เมืองเทียนจินของจีนครับสืบเนื่องมาจากความขัดแย้งหมู่เกาะเซนกากุหรือหมู่เกาะเตี้ยวอยู่ครับ กระแสต่อต้านสินค้าญี่ปุ่นในจีนสืบเนื่องจากกรณีพิพาทหมู่เกาะเตี้ยวหยูหรือหมู่เกาะเซนกากุระหว่างจีนกับญี่ปุ่นทวีความตึงเครียดขึ้นเรื่อยๆล่าสุดโตโยต้ามีแผนจะระงับการผลิตรถยนต์ที่โรงงานในเมืองเทียนจินซึ่งเป็นโรงงานผลิตรถโตโยต้าที่ใหญ่ที่สุดในจีนในสัปดาห์หน้าเป็นเวลา1สัปดาห์ ก่อนหน้านี้ทั้งโตโยต้าฮอนด้าและนิสสันต่างลดกำลังการผลิตหลังยอดจำหน่ายลดลงจากความขัดแย้งกรณีดังกล่าวและนับตั้งแต่เดือนกันยายนที่ผ่านมาโรงงานและบริษัทญี่ปุ่นหลายแห่งในจีนต้องปิดทำการหรือลดกำลังการผลิตเนื่องจากเกรงว่าคนงานอาจถูกทำร้ายจากกลุ่มผู้ประท้วงชาวจีนที่ไม่พอใจการยึดครองหมู่เกาะเตี้ยวอยู่ของญี่ปุ่นครับ มาดูที่ข่าวในบ้านเรากันบ้างนะครับเจ้าหน้าที่ได้จับกุมชายขนใบกระท่อมน้ำหนัก 16 กิโลกรัมขึ้นรถทัวร์ครับเตรียมส่งจังหวัดชายแดนภาคใต้ นายจิรศักดิ์มะมิงชาวอำเภอมายอจังหวัดปัตตานีลักลอบขนใบกระท่อมสดน้ำหนัก 16 กิโลกรัมบรรจุในกระเป๋าเดินทาง 2 ใบอยู่ในช่องเก็บสัมภาระใต้ท้องรถทัวร์โดยสารสายกรุงเทพสุไหงโกลกถูกเจ้าหน้าที่ประจำด่านตรวจร่วมบ้านควนมีดซึ่งเป็นด่านตรวจจุดแรกนะครับที่จะเดินทางลงไปยัง 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ตรวจค้นพบสอบสวนให้การซัดทอดว่าใบกระท่อมดังกล่าวเป็นของนายอนุรักษ์ชาวอำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพรที่ฝากให้ส่งต่อไปที่อำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานีโดยจะมีคนมารับอีกทอดหนึ่งและได้ค่าตอบแทนเป็นค่าเช่าบ้าน1 เดือนอ้างว่าเพิ่งทำเป็นครั้งแรกนะครับแต่เจ้าหน้าที่ไม่ปักใจเชื่อเนื่องจากยังให้การวกวนและน่าจะเป็นหนึ่งในกลุ่มผู้ค้าใบกระท่อมในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ซึ่งขณะนี้มีราคากิโลกรัมละ600 บาทครับ พบกันครั้งต่อไปเวลาประมาณ 15 นาฬิกาครับสวัสดีครับ